โทรหาใครก็ได้รับไปเลย ตัวเองโทรหาใครก็ได้คนหนึ่งแล้วให้เขาบอกเลขสามตัว
อ้าวเงินหมด หมดหมด ฮัลโหลแม่ บอกเลขสามตัวให้หน่อย
แม่ขาลูกแม่มาเที่ยวคลองถมเพนซับค่ะ ลูกแม่ได้เก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะคุณแม่
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะโทรหาใครอ่ะ
ตัวหาแม่
โทรหาแม่อ่ะเปิดลำโพงด้วย
แม่ขอเลขสามตัวจิม
ยินดีด้วยค่ะ น้องได้สามร้อยแปดสิบหกบาทค่ะ จริงจริงจริงเดี๋ยวพี่โอนให้จริง เรียบร้อย
เธอพอดีเขามาขอสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกให้บอกเลขสามตัวให้เขาหน่อย เลขอะไรก็ได้
ศูนย์แปดเก้า แม่ได้ไปแปดสิบเก้าบาทค่ะ เขาทำไมไม่บอกเลขหลักสูงๆบอกเลขศูนย์แปดเก้าได้แปดสิบเก้าบาทค่ะแม่
มีคนมาบอกว่าให้บอกเลขให้สามตัว
สองห้าหนึ่งยินดีด้วยนะคะ เพื่อนน้องได้เงินสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วโทรหาใครก็ได้ แล้วให้เขาบอกเลขสามตัวนะ
ขอขอเลขสามตัวที่ชอบหน่อย
เขาเล่นอะไรน่าจะได้ห้าร้อยได้ใช่ไหม
<laughs> บอกมาก่อน
ถ้าได้ก็สองร้อยด้วยถ้าได้ก็สองร้อยด้วย
เออ
ห้าสี่เก้าก็ได้
ห้าสี่เก้าน้องได้ไปเลยห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท
จริง
ฮะจริง จริง
ครับขอบขอบคุณครับ